ครับผมก็วันนี้รายการ i Share มาอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเปิดประเด็นเกี่ยวกับอ่าเตรียมฝึกเตรียมฝึกวันนี้เราจะมาสอบถามรุ่นพี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปพบกับรุ่นพี่ แต่ละคนกันเลยถามเรื่องอุปสรรคครับผมไป ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณพี่ปิ๊กเด็กทุนครับขอเสียงพี่ปิ๊กเด็กทุนหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ทางนี้ครับพี่ตั้งแต่เล็กเหรอครับแหม
อ้าวเหรอ ฮะ
เออ ครับแล้ว
ครับผม
อยากจะทราบอยากจะทราบ
เฮ้ย
อยากจะทราบว่า อุปสรรคในการเตรียมฝึกมีอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่เราต้องรู้เรียนเรียนเรียนรู้งานจริงอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็เอ่อตอนนี้ก็จะมีพวกรายการผลิตรายการประกวดอะไรเงี้ยฮะเราก็ ทำส่งโดยที่เราต้องทำแบบเป็นทีมเราก็ได้เรียนรู้การเป็นทีมด้วยอะไรเงี้ยฮะ
มีมีทีมกับเขาด้วยเหรอครับเนี่ย
ก็ ตอนนี้ยัง ยังยังยังฮะยังหาไม่ได้
อืมยังหาไม่ได้คิดว่าอยากอยากได้ทีมไหมมีเล็งทีมไหนไว้บ้างไหมมีเล็งทีมไหนไว้บ้างไหม
อืมก็เล็งนะ
ครับผม
แต่ว่าต้องต้องต้องดูก่อนว่าเราทำงานเข้ากันได้ไหม
อ่า อ่าอีกอย่างเรื่องเก็บ portfolio
ฮะฮะ
นะครับพวก
พอร์ตโอริโอ
เอ้ยไม่ใช่พี่จุ่มนมแดกแม่งเลยไม่ใช่พี่ครับ
โอเคโอเค
ก็การเก็บ port เนี่ยเห็นบอกยุ่งมากยังไงครับยุ่งมากเลย
มันต้องเก็บงานตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม
พอปีหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานบางทีงาน format นู่นนี่บ้างมันก็
คำหยาบไม่เอาครับ
โอเคโอเคเกือบเกือบแล้วไง
เกือบ นิดนิดหนึ่งครับอืม
ไงก็เซ็นเซอร์ไว้นะ
ครับผม
ก็ส่วนใหญ่การเก็บ port เนี่ยมันก็ต้องเก็บตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วนี่บาง port เนี่ยมันก็หายเพราะว่าด้วยด้วยระยะเวลาแล้ว
ครับ
กระบวนการเก็บของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยื
อ ม
ก็หายเยอะ
อ่าได้ได้ข่าวว่ามีที่เตรียมฝึกแล้วนี่มีที่ไหนครับคุณพี่ปิ๊ก
ใช่ใช่ ที่อาราแมกฮะ
อาราแม็กฮะอาราแม็ก
ใช่
ขายรถอะนะที่แม็กล้อเหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
มันเป็นบริษัท production house
อ๋อครับผม
เออ
อือฮึ
มันทำเกี่ยวกับพวก เอ เอฟ F
F อ๋อเอยใช่
เอฟ แปด
auto focus ป่ะ F เนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ
Academy Fantasia
อ๋อครับ
เคยดูไหมเคยดูไหมทู
ทูไม่มีครับที่บ้าน
โอเค ตายละ
นั่นแหละก็วันนี้ ของ อ่าเรียกอุปสรรคของคุณพี่ปิ๊กเด็กทุนนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนอื่น ครับผมเรามาอยู่กับอีกท่านหนึ่งเขามีนามว่าแอมโมเนียอ่าสูดดมสูดดม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แอมโมเนียเฮ้ย หน้าผากไปโดนอะไรครับ
เป็นสิว
อ๋อเป็นสิว
ผงวิเศษ
อ๋อผงวิเศษ
สิบบาท
โอ้ดีจังเลยครับผมวันนี้อยากจะทราบอุปสรรคเกี่ยวกับการเตรียมฝึกครับมีอะไรบ้าง
อุปสรรคที่จะไปฝึกงานใช่ไหม
ใช่การเตรียมฝึกอ่ะครับ
ของพี่การเตรียมฝึกเหรอ ก็ ถ้าอุปสรรคของพี่นะเออที่ทำงานมันไกลบ้าน
ครับ อืม
ไกลมาก
ไปทำที่ไหนอ่ะ
ทำทาวน์อินทาวน์ค่ะ
แล้วบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่วงสว่าง
อ๋อย้ายบ้านสิ
ก็ว่าจะไปอยู่หอแถวนั้นแต่แม่ไม่ให้อยู่ก็ต้องตื่นตีสี่
อ๋อ อ๋อครับ
เข้างานเก้าโมงใช่ไหม
มีอยากก็ย้ายที่ทำงานไหมใกล้ๆบอกเขา
เออเออใช่ใช่เออเดี๋ยวช่วยยายหน่อยนะเออ
ครับครับได้ได้
แล้วก็
อ่ะ
อุปสรรคก็ไม่มีอะไรมากก็ คิดว่าไม่น่าจะมีอุปสรรคอ่ะเออ
เตรียมเตรียม portfolio ครบยัง
ครบแล้ว
เห็นบอกยุ่งกันมากเลย port
มาก port นี่หมดไป พันกว่าบาท
อ้าวทำอะไรครับพันกว่าบาท
ก็ทำ port
อ๋อมันต้องต้องเสียเงินด้วยแบบทำเป็น
ทุกอย่าง ใช่ปริ้น
port ปริ้นอืม
ปริ้นสี สกรีนแผ่นใช่ป่ะเออแผ่น
มี มีไอ้ไลน์ไลน์เมื่อกี้เขาบอกว่ามีงานหายงานอะไรมีงานหายไหมครับ
ไม่หายอันนี้
เก็บครบ
เก็บอย่างดีครบ
ครบเนียบเลย
ครบทุกตัวทุกชิ้น
อ่า อือฮึโอเควันนี้ถือว่าเป็นไลน์ที่แบบว่า successful นะไม่รู้ในในคอมมันชอบเขียนแบบว่าสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้อยู่กับคุณแอมโมเนีย เดี๋ยวไปชมกันอีกคนเดียว ครับผมเรามาอยู่กับบุคคลที่สามเขามีนามว่า อุ้ยเฟิร์นครับอุ้ยเฟิร์น
คืออะไรวะ
เฟิร์นหยันครับ อ่าพี่ครับเก็บขยะที่อื่นครับ เก็บขยะที่อื่นครับ
ทุย
อ่า ชื่ออะไรนะครับ
อ่าชื่ออุ้ยครับ
อุ้ยอะไรนะครับ
อุ้ยเฟิร์นครับ
อุ้ยเฟิร์นอะไรครับ
เฟิร์นหยานทุยครับ
ครับ อายุมั่น
ฟันไม่มีครับเล่นกันเอง
ครับผมอุปสรรคมีอะไรบ้างครับในการเตรียมฝึก
อุปสรรคในการเตรียมฝึกอ่ะ
ครับ งานอะไร
มันก็ไม่มีอะไรมากนะส่วนมากถ้าเราตั้งใจทำมันก็ทำได้ ติดอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
คือขี้เกียจ
อ๋อ ติดติดไอไหม
ไม่มีติดไม่ติดเอออันนี้นี่ตั้งใจครับตั้งใจอยู่
เอาไม่ติดไอใช่ไหมครับ พอร์ตพอร์ตครบไหม port ครบไหม
พอแต่พออ่างานงานไม่ครบ
อ่าทำไมพี่
โดนเผา
จริงเหรอ
เออ
ใครเผา
ไอเครื่อง burn ในที่บ้านอ่ะ
จริงเหรอ
เนเนโร่อ่ะแม่งเผา
อ๋อ ก็ก็ไร้แผ่นว่างั้นเถอะ โอเคแล้ว อ่ามีพี่มีที่เตรียมฝึกยังครับ
อ่าพี่มีแล้ว
ที่ไหนครับ
หลังมอ
เอ้า
โลตัสวังหินนะ
อ๋อเหรอเป็นพนักงานนะครับ
ถุยเธอโปรชั่นเฮาส์ข้างๆอ่าเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโปรชั่นเฮาส์
อ๋อเอาด้านข้างเหรอ อ๋อชื่อชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรครับ
อาราแม็ก
อะไรแม็กอ้าว
<laughs>
ที่ที่เลี้ยวกับเด็กทุนเนี่ย
เออใช่ที่เดียวกันกับเด็กทุน
อ๋อเด็กทุนพาไปปะเนี่ย
ออกไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ๋อไปด้วยกันโอเค
แต่เด็กทุนเสือกติดไอ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราเพิ่งได้ข่าวไงว่าเขาติดไอไม่งั้นเราเล่นเขาไปแล้วเมื่อกี้ ช้าไป ก็ อุ้ยนี่ถือว่าเป็นชื่นชอบของน้องๆมากเลยนะครับน้องๆชอบเล่นกันน้องปีสามตอนนี้แบบว่าชื่นชอบอุ้ยมากไม่รู้เป็นไรชอบเล่นเขาจังเลยครับ
เออไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไร
เล่นอะไรครับหนาวเหรอครับ
ไม่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้ว
ทำไมควันออกปาก
อ๋อทุย
ควันควันอ๋อ
อ๋อ
ครับผมโดนโดนอย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเราไปพบกันอีกคนดีกว่า
นี่ไปกูจะนอนต่อแล้ว
เอาก็ไปสิพี่ เอานอนกันตรงนี้เลย ครับผมอยู่กับท่านสุดท้ายแล้ว คนนี้นะครับ โด่งดังมากเป็นที่รู้จักของคนเยอะแยะ ประธานปีสี่นายพรพจน์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อ พี่พจน์นะ น้องๆจะเรียกกันว่าพี่พจน์อ่าพี่พจน์มีอุปสรรคในการเตรียมฝึกอะไรไหมครับ
อุปสรรคในการเตรียมฝึกนะ ก่อนอื่นเลย ไม่มีตังค์มาเรียนครับ
อ๋อ
ทะเลาะกับเขา
อ๋อ ก็เลย ก็เลยไม่ได้มา
ไม่มีใช่
ก็เลยไม่ได้มาเรียนเลย
ไม่มีตังค์มาเรียน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เตรียมฝึกตอนนี้ติดไออยู่
อ๋อ ติดไอ
อืม
เหมือน
ก็เลย
เหมือนพี่ปิ๊กเด็กทุนนี่ครับ
ใช่ก็เลยต้องซื้อยาแก้ไอมากิน
อ๋อ นั่
อ่า หลังมอกระป๋องละสี่สิบบาท
น นั่น อ่า
อ่า
แล้วหายยังหายยังพี่
ยี่ห้อครับยี่ห้อหายละหายละหายละ
นึกว่าไออยู่
ก็ไม่ไอตลอดปีแล้วตอนนี้สัตว์ไปเยอะน้ำเมาเมาอยู่
อ่าอ่าครับผม อ่า <laughs> กินกับโค้ก
ปวดหัว
ติดนี่ติดนะ ติดเลทไงรู้นะ มีชอชิงอยู่ตรงนี้นะ
เราเล่นครับเราเล่นอุปสรรคก็มีพวกเกี่ยวกับ มันมีพวกวิชาเรียนที่มันยากขึ้น ต้องทำงานที่
อืม ครับครับ
ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลย
อ่าต้องมีความรับผิดชอบเนาะ
ใช่อุปสรรคเยอะทำงานคนเยอะทำงานคนหมู่มาก ก็อุปสรรคก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม
แล้วก็อีกอย่างเรื่อง port port งานเนี่ย เตรียม เตรียม port กันเยอะเลย เห็นเขาวุ่นกันมากเลย
ใช
พี่ พี่พศแบบว่าครบไหมครับ
่ ก็ครบนะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาก็พอดีมีคนโชคดี ก็เก็บไปเยอะ
อ่า
นะครับผมก็เลย
แล้วกิจกรรมเยอะด้วยนี่
โชคดีกับคนอื่นเขาเป็นประธานด้วยก็เลยเก็บไปเยอะ
ครับ
แต่ก็มีเพื่อนๆบางคนก็ส่งสามสี่ชิ้น ก็ไม่รู้ว่ามึงส่งอะไรมา เต็มยี่สิบมึงก็เอาไปสามเอาไปสี่ครับ แต่พี่พศก็ก็คงยี่สิบเต็มอ่ะดูจากหน้าก็รู้ว่าเด็กเรียนขนาดไหน
อืม
อ่า
อ่า ก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับการเตรียมฝึกไหม แบบว่าแนะนำอะไรน้องๆกันนี้ก็ได้ครับผม
อ่าอันนี้ขอซีเรียสนะครับ ก็ฝากน้องๆว่า ก็มีผลงานอะไรเนี่ย สิ่งที่ทำไว้เนี่ยก็หัดเก็บไว้บ้าง แล้วก็นำประสบการณ์ต่างๆ เนี่ย ก็มาใช้ให้หมดละกัน ก็ยังไงก็อวยพรให้น้องๆ ก็เตรียมฝึกปีหน้าใช่ปะก็ขอให้เจออาจารย์เขี้ยวๆงานเยอะๆ แล้วก็มาตกนรกเหมือนพวกพี่ในปีนี้นะครับ ก็ขอโชคดีน้องๆ บ๊ายบายครับ
นี่ นี่เขาเรียกว่าแนะนำหรือว่าบอกทางที่แบบว่าอันตรายมาก่อนก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าเตือน เขาเรียกว่าคำเตือนครับผม ก็หมดแล้วครับ สี่ท่านอ่าเท่แล้วนะครับ วันนี้ก็ประเด็นของเราการเตรียมฝึกก็ได้ถามอุปสรรคของรุ่นพี่กันไปแล้ว ว่าแบบเขามีอุปสรรคอะไรไหม สรุปก็คือเขาให้คำแนะนำกันมาว่าการเตรียม port อะไรอย่างนี้ ต้องเตรียมตั้งแต่ปีหนึ่ง ต้องมีความรับผิดชอบเยอะ ซึ่งว่ามันยากมากตอนช่วงปีสี่ที่ฝึกงานนะครับผม วันนี้รายการ i Share ของเราได้จบลงเพียงเท่านี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร รายการเราเนี่ย สร้างความรู้แล้วก็สร้างความบันเทิงได้เยอะทีเดียว เชิญติดตามได้ทาง Facebook ข้างล่างนี้นะครับ แล้วเจอกัน i Share ครับยิ้มอะไรเอ้ย
ขอโทษครับพี่เดี๋ยวเข้ากล้องแน่เลย
โอ้จ้า
ตัวอะไรหลุดเข้าไปในกล้องผมไม่รู้
ถ่ายถ่ายเก็บไว้ดิ
ถ่ายไว้อยู่ถ่ายไว้อยู่ถ่ายไว้อยู่
ถ่ายถ่ายถ่าย
กล้องถ่ายหนังถ่ายทีวี
จานไปไหนครับ
เรื่องผมไปไม่ไปเหรอ
ดีเนาะ
เจออาจารย์
ไปเลยสรุปอาจารย์ไปรถเมล์
นี่เดี๋ยวถ่าย
เขามาด่า
อ๋อ
แต่เขาเขาเข้มแต่เขาเข้มเขาบอกด้วยว่าพวกแกเฮี้ยวกันมากเลย เจ็ดดีมันไส้แบบ อยากได้อยู่
แล้วขายต่อ
เก็บกล้องหน้าตึกได้ฮะ เท่าไหร่นะ
โอ้โห
พันห้า เอาไปสามพันห้า พอดีหมดตูพอดีเลย เอาเปล่า เอางี้แถมบัตรเอทีเอ็มให้อีกมีอยู่สองหมื่น เงินแม้แต่จะส่ง message แต่แม่งสามารถมีรองเท้ามีกระเป๋า
รองเท้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
อะไร
โอ้โห
เด็กทุนเด็กทุน
เด็กทุนครับ
ร้อยเจ็ดสิบบาทฮะ
จานเด็กทุนดูสภาพเด็กทุน
ติ้งด้วยนะตุ้งติ้ง
เดี๋ยวนะ แต่งตัวดีๆอ่ะ
ก็ตอนแรก
ดูกางเกง
ไม่เข้าวะเนี่ยพี่ปิ๊ก
เออ
ไม่ใช่แล้วดูโอ้ยดูข้างล่างมันดิ พับพับพับ
พี่ปิ๊กลองพี่ปิ๊กลองยิงคู่กับจานโอกับจานเจ็ดนี่
แต่ว่าจะ
เฮ้ยเอาแล้วซีเรียส เมื่อกี้เพิ่งถ่ายรายการตลก
ไปไปไปยูเนียนไปซื้อรองเท้าด้วย
แม่งเองไปเจอลูกสาวเสียเจียง โอ้ยได้เข้าไปดูเฟซบุ๊กเปล่า น้องๆแม่งตอบ camera angle อ่ะ
อ๋อเห็นแล้วจ้า
Camera Angle
ฟ้า
Camera Angel
กล้องนางฟ้า
ไม่ได้เขียนเวอร์นะเว้ยมันเขียนจริงๆเป็นมุมมองของนางฟ้าที่มองลงมา คะแนนสามารถทำให้ผมหัวเราะตรวจข้อสอบแล้วผมไม่เคยหัวเราะมาก่อน กับจินตนาการเรา
มุมมองของนางฟ้า
Angel เนี่ยมัน G L G E L แต่ angle น่ะมัน G L E แต่เรื่องของเรื่องคือมันไม่ได้เรียนเลยมันไม่ได้เรียนกับผมเลยไงมันถึงตอบได้ว่า Camera Angle
คนละสำนักคนละสำนัก
เดี๋ยวน้องแอมโมเนีย